ค่ะนี่นะคะ
แบบเนาะ
แถมมันยังมันเศร้าเขาจี้กันห่อนเนาะ
มันห่อนเนาะ อืม
ค่ะ
เรายังถามกันก็พี่เฟื่องอยู่ว่าจะเฮ็ดใส่บาตรดีป่ะ ถ้าตื่นทัน
มื่อนี้ว่า ตอนเว้นที่ขี่มอไซค์ไปเบิ่งไม้บังข้าวหลามอยู่ไม้ข้าวหลามอยู่
อืม
อืม
มันมีแต่เก่ามันมีอยู่แต่ว่า มันตายขี่แต่ว่ามันใหญ่หรือบ่นะ
อืม
ขอเก่ามันมีหนออยู่บ่
อืม
ไม่ไพ่ไม่ไพ่เรียนผู้บอกค่ะ
กินที่ ไผ่เปาะไผ่เปาะ
อ๋อ ไม้ไผ่พวกนี้ก็จะทำข้าวหลามใช่ไหมคะคุณตา
ใช่ไผ่เปาะนะ
อืม
อืม อร่อยไหมคะคุณตาข้าวจี่
อร่อยครับอร่อยครับโอ้โหขอบคุณ
อืม
อืม
หนูนามากครับ
อืมได้เลยค่ะ
อืม
แต่ก่อนไม่
หนูชอบกิน
แต่นัใส่จี่ข้าวแล้วก็เอา เล็กๆนะก้อนเล็กๆนะ
ค่ะ
ก็กินหนึ่งก้อนก็สองก้อนก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะตาเนาะ
อืม
อิ่มแล้วตอนเช้า
อื
ทำเป็นก้อนเล็กๆใช่ไหม
ม
ใช่
ใช่
หนูว่าจะทำใส่บาตรอยู่อืม
นั้น น้าใส่กับบ้านเราไม่ได้มีใครทำเลย
อืม
ค่ะ
ครั้งแรก ตาบอกว่าจะให้น้าสายทำที่บ้านแล้วก็ตาก็จะมาขายทีนี้
อ
อืมื
ม
ก็คุยกับลุงไว้
ค่ะ
อืม
ลุงก็จัดเอาละมาเลยพ่อใหญ่พ่อเฒ่าอ่ะ
อื
อืม
ม
ทีนี้ก็เลย อะไรมันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ขาย ถ้าหากหนูนาทำขายเขามาตอนเช้าปีใหม่น่าจะทำขายนะ
อืม
อืม
เนาะ
ค่ะ
ปีใหม่คนจะมาเยอะอยู่
อืม
ได้เนาะ ทำให้กินตอนเช้าเนาะ
ใช่แล้ว
ใครมา สะดวกก็แวะมา
อย่างร้าน ป้าซอก็แต่ทุกวันทุกวันในร้านป้าซอก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ก็ยังมีดีเรามีข้าวจี่ขายอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็ มันก็จะคึกคักอีก
อืม
เช้าๆเนาะคุณตาเนาะ
คือเวลาเขาลงรถมาเขาไม่มีอะไรเขาซื้อข้าวจี่เนาะ
มีข้าวจี่เนาะค่ะ
กาแฟข้าวจี่อย่างนี้นะ
เรื่องของเรื่องคือไม่เคยทำขาย
โอ้ <laughs> ไม่เคยไม่มีประสบการณ์ด้านนี้
ยังไม่มีสูตรอาจจะไม่ไหม้อย่างนี้
<chuckles>
อืมต้องหัดทำเนาะ
แต่น้าสายละน้าสายทำจะเอาไข่เป็ดมา
อืม
อืม
ตีใส่ไข่เป็ดไม่ได้ใช้ไข่ไก่
ค่ะ
อืม
ถามตาเลยถามว่าน้าสายทำไมถึงเอาไข่เป็ด มันไข่
อืม
อืม
เป็ดนะมันมัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาเฉพาะไข่แดง
เหรอ
อืม
ไข่ขาวไม่เอา
อ
อืมเป็นเทคืนิค
ม
เป็นเทคนิคของน้าสายทำข้าวจี่มาหลายปี
อืม
อยู่ที่ลำพอง
ค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยน้าสายทำ
เอาแต่ไข่แดงของไข่เป็ด
อืม
ได้เทคนิคเลยพี่เฟื่อง
หือ
เราได้เทคนิคเลย
อืม ใช่
ได้เทคนิคจากตาเลย เอาแต่ไข่ขาวเอาแต่ไข่แดง
เราจะได้มีรายได้เสริม
ใช่
จ้า
นะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่ว่างด้วย
ใช่จะได้ไม่ว่างด้วย
ค่ะ
ทำไป
อืม ชอบกินด้วยแหละหนูชอบกินมาก
ช่วง ไม่มีใครมาซื้อไม่ช่วงเช้าก็ต้องมียูทูบเบอร์เรานี่แหละ
ๆแล้วก็ยูทูบเบอร์ซื้อกันเอง
ใช่ค่ะ
อืม ยู
10 20
ยูทูบเบอร์
ทูบเบอร์
ก็ได้เงินแล้วเนาะตาเนาะ
เรานี่แหละ
ค่ะ ยูทูบเบอร์เราเอง
อย่าง หนูนาทำข้าวจี่ตาก็มาซื้อ
ค่ะ
วันละก้อน ก้อนละ10 บาท20 บาทก็แล้วแต่เราจะว่ากัน
ค่ะ
ค่ะ
กินแล้วก็ไม่หิวนะอิ่มนะเที่ยง
อืม
ค่ะ
ไปหากินใหม่
ค่ะ มันเป็นการลองท้องเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
มันดีก็ดีกว่ากินกาแฟอีกนะ
ข้าวจี่รองท้อง
ค่ะ
เพราะมันเป็นข้าวแล้วเราก็อิ่ม
อยู่กับตานะคะตาก็ ข้าวจี่ทำเยอะค่ะก็เลยเรียกตามา
นี่นะคะคุณตาก็ได้ทานข้าวจี่กับเราแล้วนะคะ
ครับ ให้ทานข้าวจี่แล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ค่ะ นี
ไม่มีกาแฟ
ครับ
่
เออขอบคุณนะครับ
ไม่มีกาแฟให้นะตา
ไม่มีกาแฟ
วันหลังต้องเตรียมกาแฟพี่เฟื่องเตรียมน้ำเด้อขายน้ำเลย
อืมอืม
กาแฟร้อนๆเฟื่องขายน้ำเลย
นี่นะคะ
ยังมีอีกนะคะข้าวจี่ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดเด้อค่ะข้าวจี่มาเด้อมาเด้อแอดนอสุวรรณทรคุณอนุศรีรัตนสิริกุล
หนูนาก็ทำข้าวจี่นะคะ
ทำต่อนะคะทำต่อ ไฟยังมีอยู่ข้าวก็ยังมี
อืม
ทำต่อ ให้มันพอหอมหอม
อืม
พอข้าวหอมเสร็จแล้วก็เอาไข่ลงเลยเนาะ
ใช่
ใส่เกลือนิดนึงจะกลมกล่อมมากเลยนะคะ
หอมมาก
ตาไปดูตา เรื่องดูตา
อืม คุณตาไปนั่งทานโน่นเลยนะคะ
ตาไปนั่งฟิงแดด
นั่งพิงไปเลย
กินข้าวจี่ฟิงแดดอยู่ทางโน้นนะคะ ตาน่ารักค่ะน่ารักเสมอนะคะ ตาชาญ ตั้งกล้องไว้ก็เด้อคุณอาเบื้องตาแล้วนางฟิงแดดหางองค์ปูไปปาริจิตมันค่ะ นางฟิงแดดกินข้าวจี่ ตาซาหนูหน้ากระสิผ้าไข่โตเด้อค่ะ ผ้าไข่โตก่อน โอ้ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ยังรับชมอยู่นะคะ ทำข้าวจี่เสร็จรอบนี้ก็ลงเนาะ ลงแล้วก็ไปสวนผักกันนะคะขึ้นไลฟ์สดไปสวนผักกัน
นี่นะคะตาชาญก็นั่งทานข้าวจี่ตากแดดนะคะ
ในแบบของเรานะ ในแบบของเราพิงไฟกินข้าวจี่นะ ตาค่ะตาชาญตาดาน่ารักน่ารักนะ ตั้งแต่มานี่ก็เป็นปีแล้วตาก็น่ารักสม่ำเสมอ
นี่นะคะ คุณตาก็นั่งทานแบบอร่อยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ บรรยากาศนะคะที่กกอกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะที่เข้ามา
ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งค่ะก็จะมาของหน้านะคะ